สวัสดีครับวันนี้ผมมีตัวโปรเจคเตอร์นะครับ XGIMI นะครับH2 นะครับหรือว่า H2 นะครับ H2 นะครับมาด้วยอาการจอลายแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้คุยกับลูกค้าแล้วนะครับว่า ทางเพจนะครับลูกค้าติดต่อมาทางเพจบอกว่าส่งรูปมาดูก่อนหน้านี้จะเป็นแค่จุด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 นะฮะจุดกระจายนะครับคืออาการของ dmd นะครับพอเขาส่งไปซ่อม ที่อื่นแล้วได้อาการนี้กลับมานะครับก็เลยส่งมาให้ผมเช็คดูนะครับผมจะลองเช็คดูนะครับ หน้าตาของเครื่องรุ่นนี้น่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ก็หน้าตาแบบนี้ H2 นะครับเดี๋ยวจะลองเช็คดูนะครับ ตัวนี้ตัวโมเดลมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารื้อดูนะครับถอดดูนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ก็ เหลือแต่จะประกอบนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็น H1 นะครับตัวนี้จะเป็น H2 หรือ S2 นะครับ S1 กับ S2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น H2 เวลาเปิดก็เปิดแค่ด้านบนตัวนี้นะครับขึ้นมานะ แล้วก็ถอดบอร์ดเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยออกแล้วก็จะเจอตรงนี้สายแพรตรงนี้ dmd จะอยู่ด้านในนี่ครับเนี่ยจะเป็นตัวลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็จะให้ดูแค่ว่าตัวที่มันเสียเฉยๆนะครับ ว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้ตัวเสียของมันนะครับ ก็อาการเสียนะก็จะดูส่องได้จากตัวตรงนี้ได้เลยนะครับว่า ถ้ามัน สะท้อนออกมาแบบไหนครับภาพที่ออกมาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับถ้ามันเสียน้อยนะครับมันจะส่องแบบข้างในเนี่ยจะส่องเห็นเป็นภาพอยู่ครับว่ามันเป็นภาพแสดงตัวไหนค้างไว้มันจะอยู่แบบนั้นนะครับตัวนี้ตัวนี้คือตัวเสียนะครับตัวดีผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ เหลือแต่จะมาประกอบเทสนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าใครหาที่เปิดไม่เป็นนะครับหาที่เปิดไม่ได้นะครับโทษทีหาที่เปิดไม่ได้ครับรุ่นนี้นะครับมันไม่มีน็อตนะครับคือ ใช้ใบพายที่แข็งๆนะครับงัดขึ้นได้เลยครับ อย่าเอาตัวหนากว่านี้ไปงัดนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือ ร่องรอยที่เขางัดมาก่อนนะครับเขาทำมาก่อนแล้ว มันจะทำให้ตัวขอบของลูกค้านะครับตัวเครื่องลูกค้ามันจะมีตำหนินะครับมีรอยนะครับถ้าเรามีตัวนี้ฮะ มางัดมันจะไม่เป็นรอยนะครับ ฮะก็ต้องเวลาทำงานครับก็ต้องเซฟตัวเครื่องของลูกค้าไว้ด้วยนะครับตัวนี้คือ อันนี้ผมได้รับงานที่เขาส่งทำที่อื่นมาแล้วนะครับคือไม่จบก็เลย ลูกค้าก็เลยติดต่อทางเพจนะครับก็เลยส่งมาให้ผมมาซ่อมนะครับผมก็มีอะไรอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนให้ มาถึงปุ๊บก็เปลี่ยนให้เสร็จแล้วก็ เทสได้เลยนะครับตัวนี้คือเสร็จแล้วก็พร้อมส่งกลับคืนนะครับเครื่องได้รับมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็รื้อเสร็จเทสแล้วก็ส่งคลิปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ประกอบแล้วก็จะส่งกลับลูกค้านะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ เปลี่ยน dmd ตัวเล็กนะครับ อ้าวหายไปไหนแล้ว เปลี่ยน dmd นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กครับ คือซึ่งโค้ดมันจะเป็นคำว่า dlp 4710 FQL นะครับFQL ถ้าตัวเนี้ยดูแค่4ตัวหลังนะครับ ถ้าไม่เหมือนกันนะใส่ไม่ขึ้นภาพนะครับ ผมลองใส่แล้วนะโอเค ครับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อ๋อโทษทีเดี๋ยวผม <laughs> ลืมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน เดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยน dmd ไปแล้วนะครับ ผมจะ ทำการ test นะครับ ตอนนี้ลูกค้าไม่ให้อะแดปเตอร์มานะครับ ไม่มีตัวอะแดปเตอร์มานะครับ ผมก็ใช้อะแดปเตอร์ 19 โวลต์นะครับ ใส่ได้เลยของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำการเปิดเลยนะครับ รุ่นนี้ รุ่นแรกจะมีสไลด์เปิดตรงนี้ครับ รุ่น 2 จะ ไม่มีปุ่มสไลด์ด้านหน้านะครับ ก็กดที่สวิตช์ได้เลยครับ กดแล้วนะครับ auto นะครับ อ้าวมาแล้วครับ แสงเดี๋ยว ต้องดูบนเพดานนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำฉากไป ตะแคงแบบนี้ได้เลยครับ H2 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน โอเคนะครับ ภาพก็จะสดใสแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านใน โอเคนะครับ ภาพที่ได้มาก็โอเคนะครับ ภาพจะสดใสเหมือนเดิมนะครับว่าตัวนี้ test ได้แค่นี้นะครับ เพราะผมไม่มีรีโมทนะครับ ลูกค้าไม่ได้ให้รีโมทมาก็เลย เข้า กดเมนูว่าจะดูภาพดูอะไร ผมก็ไม่ได้เข้า ผมก็เลยไม่ได้เข้าดูนะครับ ก็ดูแค่นี้ครับ เพราะว่า ภาพที่ออกมาก็จะสวยสีสันสดใสสวยงามเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นสเปค Full HD นะครับ ตามสเปคมันนะครับ แต่ Support 4K นะ โอเค ก็ ทีนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปมาใหม่ของผมครับ ถ้าสนใจซ่อมงานนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ 0852408879 0800526280 นะครับ bkj Service bkj Mac Service นะครับ รับซ่อม MacBook Notebook แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ